ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้จะมา ตำกระท้อนนะครับ วันนี้จะมาตำมะต้องกันนะ วันนี้จะกินตำมะต้องจี้เข้าเนาะ ตุบก่อน เราจะตำกระท้อนกันนะครับ วันนี้ วันนี้จะตำกระท้อนเนาะเนี่ยปอกตอกปอกกระท้อนกัน ปอกกระท้อนก่อนนะจ๊ะ ปอกกระท้อน ปอกกระ สับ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  ตำกระท้อนนะวันนี้จะตำกระท้อน ทำการสับกระท้อน มา นี่จะตำกันแล้วนะครับตำ ใส่กระเทียมใส่พริกใส่พริกป่นนะอันนี้ใส่พริกป่น ใส่พริกป่นไปนิดนึง ใส่พริกป่น ตำกระท้อนใส่พริกป่น ใส่พริกป่นใส่ผงนัว ก็ตำนะครับ ตำ กระท้อน ตำกระท้อน มาต้องตำมาต้อง กระท้อน ใส่น้ำปูใส่น้ำปู ใส่น้ำปูนะคะนี่ใส่น้ำปูใส่น้ำปูนิดนึง ตำกระท้อนใส่น้ำปู ใส่น้ำปู น้ำปูอันนี้น้ำปู ใส่เข้าไปตามเลย ตำกระท้อน ใส่พริกป่น ใส่กระเทียม ผงนัวนิดนึง เพื่อความอร่อย แล้วก็ใส่น้ำปู ทีเด็ดเลยนะ ใส่น้ำปู ก็ใส่ ใส่ผักชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง ใส่ไปด้วย เพื่อความหอม ชีฝรั่งหอมแป้นเปอร์ ทางเหนือห้องหอมแป้นเปอร์เนาะ ใบเลื่อย ใส่น้ำนิดนึง เพื่อความขลุกขลิก ชิมเมือง ชิม ชิม อืม เหมาะ ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่น้ำปลา คั่วคั่วคั่ว คั่วคั่วคั่ว เหมาะ มีผักละด้วย ผักละ ผักชะอม ผักชะอม ผักคาผักอีสานเนาะ ผักคาผักอีสานเรียกผักคา ผักคาผักคาผักเหนือผักละผักละ ผักแข ผักแขผักละผักอีเลิศ ผักละผัก คา เหมาะ ผักละ อย่างเหมาะเลย หอมเป็น หอมเป็นเปอร์ผักเหนือห้องแขวนเป็นเปอร์ หอมเป็นเปอร์ ผักชีใบเลื่อย เจ้าพู ผักแขเจ้าพู ผักคาผักละ ผักชะอม เหมาะขนาด แซ่บ สับกระท้อน แยกเม็ดมันออกเอาแต่เนื้อ ตำพริกป่นพริกป่น ตำพริกป่นกับกระเทียม ตำพอกระเทียมแหลกแล้วก็ ตำเนื้อกระท้อน ตำเนื้อกระท้อนให้มันแหลกให้มันละเอียด แล้วก็ปรุงรส ผงนัวนิดนึง น้ำปู ที่สำคัญต้องมีน้ำปูเพราะว่าตำกระท้อนใส่น้ำปู จะขาดนางเอกไปไม่ได้ ต้องเป็นน้ำปู อร่อย เดี๋ยวบอกใครเชียว พอตำแล้วก็เอาเม็ดลงโขกด้วยเอาเม็ดเม็ดคงลงคลุกๆด้วย เติมน้ำนิดนึงเพื่อความขลุกขลิก ชิมเบิง แซ่บ จวดจวดเลยคราวนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า พบกันใหม่กับช่องน้องอ่อนคอนนาน ฝากติดตาม ช่องละอ่อนนครน่านฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ใบมะกรูด ตะไคร้ข่าอะไรว่าไป สวัสดีครับ